สวัสดีคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวดีประเทศไทยครับเฮาป้ากันเป็นประจำในวันและเวลาเดียวกันนี่ดิจิตอลทีวีหมายเลขสิบเอ็ดนะครับวันนี้ป้ากับผมเอกนรินทร์ใจมโนครับเหมือนเก่าคุณผู้ชมครับป้ากันยาอี้ก็จะมีข่าวดีจากรัฐบาลจากหลายๆกระทรวงนะครับมาอุ้งมาจ่ามานำเสนอกับคุณผู้ชมได้ติดตามพอก้อยกันครับแล้วก็วันนี้นะครับก็เหมือนเก่าครับโดยเฉพาะประเทศไทยที่จะฮับการจัดเป็นเจ้าภาพอีเวนต์ระดับโลกเลยคุณผู้ชมในเดือนพฤษภาคมนี้เลยนะครับอีเวนต์ระดับโลกตีว่าเนี่ยเปิ้นจะจัดกันมาได้นะครับแล้วก็มีงานอันอย่างที่น่าสนใจกันพ้องอันเนี้ยเป็นแฮมโซนหนึ่งนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยกันตัวนะครับเดี๋ยวเราจะได้มาติดตามรายละเอียดกันครับไปบปจะได้มาอู้ถึงเรื่องของอันไฟเขียวมาตรการลดการใช้จ่ายด้านพลังงานน้ำมันกะลดนะครับรวมไปถึงกาก๊าซหุงต้มก็มีการตรึงราคาไว้เหมือนกันอันนี้ถือว่าเป็นแห่งหนึ่งข่าวดีที่ได้มานำเสนอในวันนี้กับรายการข่าวดีประเทศไทยครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาเริ่มต้นกับข่าวดีนี่ก่อนคุณผู้ชมครับเปิดโครงการสิบโครงการเฉลิมพระเกียรติในนามของรัฐบาลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะครับยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่มีอันอย่างพ่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับโครงการแรกคุณผู้ชมครับเป็นโครงการยกระดับสวนสาธารณะบึงหนองบอนอันเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแบบครบวงจรให้กับพี่น้องประชาชนตีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับมาถึงโครงการตีสองคุณผู้ชมครับเป็นโครงการ เจ็ดจุดสอง ล้านต้นพลิกฟื้นผืนป่านะครับเป็นโครงการรวมพลังจิตอาสาทุกภาคส่วนร่วมกันปลูกป่าและบำรุงรักษาเก้าไม้นะครับเพื่อคืนธรรมชาติให้มีความอุดมสมบูรณ์คืนอากาศสะอาดให้กับพี่น้องประชาชนครับโครงการต่อไปคุณผู้ชมครับโครงการที่สามโครงการที่สามก็จะเป็นแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันหนึ่งมาจากพระราชดำริเจ็ดสิบสองตีด้วยกันครับขยายผลต่อยอดจากโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งนะครับบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งทั่วประเทศเพื่อมีน้ำปอต่อการอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปี มาพอกันต่อตีโครงการตีซีครับ โครงการตีซีชื่อว่าสิบคลองสวยน้ำใส คนไทยมีสุข พัฒนาแม่น้ำลำคลองตีเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาให้ดียิ่งขึ้น และก็พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ตลอดสองฝั่งคลองนำร่องพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็จังหวัดอื่นๆ รวมสิบตีด้วยกันมาพอกันต่อคุณผู้ชมครับ โครงการตีห้าโครงการที่ห้าเป็นการพัฒนา เจ็ดสิบสอง สายน้ำอย่างยั่งยืนดำเนินการขุดลอกคลองแล้วก็อ่างเก็บน้ำ เจ็ดสิบสอง ตี เพิ่มพื้นที่เก็บกักน้ำรองรับน้ำฝนในช่วงหน้าฝนนะครับแล้วก็บริหารจัดการน้ำรวมถึงแก้ปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืนด้วยกัน ผ่านไปแล้ว ห้า โครงการเหลือให้ห้าโครงการมาพอกันต่อกับโครงการตีหกครับโครงการที่หกนะครับเป็นการยกระดับโรงยาสมเด็จพระยุพราชโรงยาชุมชนเฉลิมพระเกียรติโรงยาชัยพัฒน์และหน่วยบริการปฐมภูมิ เจ็ดสิบสอง ตีเหมือนกันครับโครงการนี้นะครับก็จะเป็นการยกระดับการขยายบริการตั้งการแพทย์ขยายศักยภาพรักษาผู้ป่วยเฉพาะทางที่มีความซ้ำซ้อนและลดการส่งต่อผู้ป่วยลดความแออัดลดระยะเวลาการรอคอยเข้ารับการบริการด้านสาธารณสุขนะครับโรงยาสมเด็จพระยุพราชภาคเหนือเฮาก็จะมีตีจังหวัดน่านและก็มีตีแปดแห่งตีหนึ่งอันนี้ก็จะมีการพัฒนากันต่อไปมาพอโครงการตีเจ็ดนะครับเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตตีดินทำกินและตีอยู่อาศัยจัดหาตีดินของเราทับทั่วประเทศนะครับตึงหมด เจ็ดหมื่นสองพัน ไร่จัดสรรให้กับพี่น้องประชาชนได้ใจประโยชน์ตีดินทำกินก็ว่าตีอยู่อาศัยและป่ายบปอคุณผู้ชม เปิ้นจะมีการซ่อมแซมบ้านพักอาศัยสำหรับคนพิการเจ็ดร้อยสาวหลังและก็ผู้ด้อยโอกาสแห่งเจ็ดร้อยสาวหลังด้วยกันครับมาพอโครงการตีแปดนะครับเป็นการบริจาคโลหิตหนึ่งสิบล้านซีซีนะครับรวมพลังจิตอาสาทั่วประเทศจากทุกภาคส่วนบริจาคโลหิตสิบล้านซีซีเพื่อมอบให้กับสภากาชาดไทยสำหรับการจ่ายเป็นโลหิตสำรองให้กับผู้ป่วยตามโรงยาต่างๆโครงการตีเก้าคุณผู้ชมครับโครงการตีเก้าเป็นการจัดหากายอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุดเป็นการช่วยเหลือผู้พิการตั้งการเคลื่อนไหวก็ว่าตั้งร่างกายก็ว่าผู้มีแนวโน้มจะเป็นคนพิการที่มีรายได้น้อยอันเข้าถึงสิทธิสวัสดิการได้น้อยตัวนะครับฮือปิกมาใจชีวิตร่วมกับสังคมได้อย่างเท่าเทียมแห่มตัว ปิดท้ายกับโครงการตีซีฟครับคุณผู้ชมครับรวมหลอมเอ่อมอบน้ำใสสะอาดให้กับโรงเรียนนะครับบูรณาการดำเนินการร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องปรับปรุงคุณภาพน้ำประปาในโรงเรียนทุกตีตรวจสอบและก็วิเคราะห์คุณภาพน้ำให้ละอ่อนได้มีน้ำกินน้ำใจอันนี้เป็นสิบโครงการนะครับคุณผู้ชมครับเป็นสิบโครงการที่เป็นการร่วมการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะครับสิบแปดกรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในนามของรัฐบาลและก็พสกนิกรทุกหมู่เหล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นโครงการที่เขาจะได้สามารถมาร่วมกันนะครับสำหรับการเป็นส่วนหนึ่งในโครงการต่างๆได้อย่างน้อยก็คือเรื่องการบริจาคโลหิตนะครับก็ขอเชิญชวนภายที่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับก็สามารถร่วมบริจาคโลหิตได้เลยตีสถานพยาบาลไกลบ้านทันครับไปพอข่าวดีแห่งข่าวหนึ่งคุณผู้ชมครับรัฐบาลเดินหน้า สามสิบ บาทฮักษากุฏิเฟสที่สามแน่นอนครับเฟสที่สาม เจ็ดจังหวัดที่เหลือบ้านเฮาครอบคลุมกันหมดแล้วนะครับความคืบหน้าครับนโยบายของ สามสิบ บาทฮักษากุฏิด้วยบัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียวบัดเดี๋ยวนี้ก็ดำเนินการในเฟสที่สามแล้วเพิ่มเติม สามสิบสาม จังหวัดเจ็ดจังหวัดในฮั่นก็จะเป็นภาคเหนือของเฮาแล้วก็ครอบคลุมทั่วประเทศภายในปีหน้าครับเป็นการเชื่อมต่อข้อมูลการบริการและการเบิกจ่ายในระบบหลักประกันสุขภาพล่าสุดนะครับมีหน่วยบริการตีห่วมเป็นหน่วยนวัตกรรมบริการสาธารณสุขวิถีใหม่กับสปสช.ใน สี่สิบห้า จังหวัดนำร่องตึงหมด สาม พันปลายตีด้วยกันมาพอผลการดำเนินงานสองระยะที่ผ่านมาครับจากข้อมูลในระบบเบิกจ่ายของสปสช.นะครับปะว่าโครงการดังกล่าวครับช่วยให้ประชาชนเข้าถึงบริการตามนโยบาย สามสิบ บาทฮักษากุฏิโดยมีประชาชนเข้ารับบริการกว่า สี่แสน คนเป็นจำนวน ห้าแสน ปลายเตือด้วยกันนะครับจากจำนวนประชากรตีรับบริการตึงหน่วยบริการภาครัฐตึงของภาคเอกชนตึงหมดกว่าหนึ่งล้านเตือหนึ่งล้านคนด้วยกันเนี่ยนะครับในส่วนของหน่วยบริการนวัตกรรมสาธารณสุขวิถีใหม่ประชาชนก็ฮือคะแนนความเปิงพอใจ แปดจุดแปดสี่ คะแนนจากเต็มสิบคะแนนก็ถือว่าเป็นตีเปิงพอใจกับพี่น้องประชาชนขนาดนักเหมือนกันครับก็ยังตีบอกแล้วครับคุณผู้ชมว่าเฟสที่สามเนี่ยเจ็ดจังหวัดตีเหลือเพราะว่าเขาเริ่มต้นตีแปดก่อนเนาะสำหรับเฟสที่หนึ่งเฟสที่สามตอนนี้ครับ เจียงใหม่เจียงไฮ้ลำปางละปูนน่านแล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดพะเยาตัวเนาะเจ็ดตีนะครับก็สามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนรักษาได้กุฏิกันแล้วนะครับมาพอแหมเรื่องของสุขภาพกันคุณผู้ชมครับสปสช.ก็ยังเชิญชวนพี่น้องประชาชนกลุ่มเสี่ยงเจ็ดกลุ่มเสี่ยงนะครับในการรับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่มาพอกันว่าเจ็ดกลุ่มเสี่ยงมีไผ่กันพ้องคุณผู้ชมครับเจ็ดกลุ่มเสี่ยงที่เชิญชวนนะครับในการรับวัคซีนโดยบ่เสียค่าใช้จ่ายนะครับมีผู้สูงอายุตีอายุหกสิบห้าปีขึ้นไปสามารถรับได้เลยคนที่มีโรคประจำตัวโรคประจำตัวที่ว่าก็จะเป็นประเภทแบบเบาหวานกาความดันกาอันนี้รับได้นะครับไม่ยิงต้องต้องตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปแต่ถ้าบ่ถึงสามเดือนเตือต้องบอกหมอตัวนะว่ากำลังต้องอยู่นะครับแต่ถ้าหากว่าไผ่ต้องสามเดือนขึ้นไปอ่ะฮับวัคซีนนี้ได้เลยนะครับละออนที่มีอายุต่ำกว่าสองปีฮับฟรีเหมือนกันคนที่มีความภูมิคุ้มกันบกพร่องก็ฮับได้คนที่มีน้ำหนักเกิน น่าจะเก้าสิบกิโลก้าตีตีเป็นบอกว่าสามารถฮับได้นะครับแล้วก็ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับประชาชนเจ็ดกลุ่มเสี่ยงนี้นะสามารถเข้าฮับบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ตีหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้กุตีเลยนะครับก็ว่าสถานพยาบาลตามสิทธิ์ตีท่านไปรักษาประจำโดยสามารถดูรายชื่อได้เข้าไปติดเป่าตังพอเข้าไปติดเป่าตังแล้วปกติเขาซื้อหวยมันก็แต่ตอนนี้พอไปติดเป่าตังไปเมนูกระเป๋าสุขภาพนะครับก็สามารถเช็คเช็คซิทธิ์ของเฮาได้เลยนะครับว่าเฮามีซิทธิ์กอและเฮาสามารถรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ตีหงยาไหนนะครับหรือเบอร์โทรนี่เลยครับหนึ่งสามสามศูนย์ก็สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับสำหรับการรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่แต่แต่แล้วแต่ละตีเปิ้นก็จะมีกลุ่มพิเศษแห่งกลุ่มหนึ่งที่เปิ้นมอบฮือก็คือ สำหรับพี่น้องสื่อมวลชนเพราะอย่างต้องให้สื่อมวลชนตัวสื่อมวลชนก็เป็นแห่งกลุ่มหนึ่งตีเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะว่าต้องลงพื้นตีไปยะการตามตีต่างๆในแต่ละตีเปิ่นก็จะให้โควตาสำหรับสื่อมวลชนตัวเหมือนกันนะครับก็ภายตีอยู่ในกลุ่มอันนี้ก็สามารถไปฮับกันได้เลยเนอะนะครับมาพอแหมหนึ่งข่าวนะครับสำหรับเรื่องของอัน อาหาร กับข้าวของทหารเกณฑ์ตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการมาได้ช่วงหนึ่งแล้วนะครับล่าสุดนะครับนายจำนงชัยมงคลนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมและก็ตีปรึกษาคณะทำงานด้านกฎหมายและประชาสัมพันธ์ได้เปิดเผยนะครับถึงกรณีตีมีการบิดเบือนว่ากองทัพจะซื้อข้าวสิบปีฮื้อทหารกินว่าหากจะซื้อก็ต้องดูคุณภาพก่อนต้องมีกระบวนการตรวจสอบต้องถามเหล่าทัพซึ่งมุมการอู้ต้องคำนึงถึงนโยบายของรัฐบาลโดยว่าประสงค์จะแก้ปัญหาระบายข้าวติเก็บในสต็อกให้หมดไปโดยการประมูลหรือส่งออกไปต่างประเทศที่ต้องการเพื่อนำเงินเข้ารัฐนะครับและนอกจากนี้ก็ยังได้ย้ำตัวนะครับถึงการปริมาณและคุณภาพข้าวแล้วก็อาหารของทหารเกณฑ์หรือทหารกองประจำการโดยนโยบายคือทหารกองประจำการเนี่ยต้องอยู่ดีกินดีมีกำลังมีศักดิ์มีสีนะครับมีรายได้ตีสมควรดังนั้นจะหาเข้าบะมีคุณภาพเมื่อฮื้อทหารกินได้จะได้เข้าทหารก็ต้องมีคุณภาพเหมือนกันนะครับทหารก็ต้องมีมีขวัญมีกำลังใจส่วนเข้าสิบปีก็ยังคงต้องพอการประมูลนะครับว่าบ่ได้มาขายฮื้อกับกองทัพแต่อย่างใดนะครับอ่ะอันนี้ก็ออกมาชี้แจงแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องของอาหารสำหรับทหารเกณฑ์นี่นะครับอย่างที่เปิ่นบอกแล้วครับว่าทหารก็ต้องกินดีอยู่ดีมีกำลังใจและก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันครับคุณผู้ชมนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาอู้มาจากกันสำหรับช่วงแรกของรายการข่าวดีประเทศไทยเดี๋ยวขอย่างกันคำเดียวก่อนครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาทำความรู้จักนะครับว่าประเทศไทยเรามีความพร้อมขนาดไหนสำหรับการที่จะได้ฮับเป็นเจ้าภาพอีเวนต์ระดับโลกจะเป็นจะได้ติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
นี่ละสูตรใหม่กันนะน้อยอืม
ปอ ยังมาเดียวเนี่ย
อีป้อกำลังทำสูตรยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า
มันเหลืออะไรปอลูกไหนมา
ไงอันเนี้ยกลุ่มไลน์ของอีป้อน่ะหมู่เปื้อนฝูงธนทรงมาเฮ้อ
กลุ่มลายกลุ่มลายแต่ละเฮ้ยปอ หมอเปิ้นถึงออกมาประกาศอยู่แล้วว่าการกินเหล้าขาวแล้วเอามาแนวมาใส่ตัวเนี่ยมันไม่ได้มีผลดีอย่างเลยนะและปลายบะปอเนี่ยปอส่งผลเสียตัวก้นมันลุ้มๆเนี่ยปอหูก็
อันเนี้ย
เออ
เลยป้อจะไปหูยาอันของแต่ของปลอมมาเดียวนะอีป้อส่งไลน์แชร์มือหมู่พี่หมู่น้องของเรานะ
ส่งไปแชร์หมดละ
เออ
โอ้ยพ่อพ่อมาหูงานได้แต่ปลอมอ้าวนี่เช็คก่อนแชร์
เช็คก่อนแชร์
วิธีแรกถ้าเป็นข่าวจาก Facebook จะมีปุ่มรูปตัว ไอ อยู่มุมด้านขวาพอคลิกเข้าไปจะขึ้นรายละเอียดของเพจหรือสำนักข่าวที่รายงานข่าวนั้นวิธีที่สองถ้าเป็นหัวข้อข่าวที่แชร์ต่อๆกันมาก็ลองค้นดูว่าข่าวที่ได้รับมานั้นมีแหล่งข่าวอื่นที่น่าเชื่อถือตรงกับข่าวนี้อีกหรือเปล่าและวิธีสุดท้ายการเช็คข่าวเกี่ยวกับสุขภาพและยาเข้าไปที่เว็บไซต์ขององค์การอาหารและยาพิมพ์ keyword ในช่องค้นหาเราก็จะได้คำตอบพร้อมรายละเอียดและคำแนะนำ
หันก็อีป้อง่ายหน่อยเดียวเช็คก่อนแชร์เพื่อจะไม่ได้ตกเป็นเหยื่อและป่ายบะปอเนี่ยนะคนที่เราส่งข่าวให้เนี่ยนะเปิ้นจะไม่ได้รับข่าวสารพิษๆการส่งข่าวปลอมแชร์ข่าวปลอมนี่นะผิดพรบคอมพิวเตอร์มีโทษทั้งจำทั้งปรับ
พี่แชร์ไปโลบได้ก่อน
โลบได้แค่โลบโลบโลบ
โลบขอโลบ
เออโลบเหรอ
เนาะ
เออ
เสียงเอ้ยโอ้มันนั่งไข่มา เอาบ้านมาก็เติงหาตั้งใจมาเอวเสียงเอ้ยไม่จะลงสอทอนะจะไปลืมลุ้นกันจะไปลืมเลือกกันเนอะเนี่ยเบอร์เนี่ยเบอร์เนี่ยจำก็ โอ้ปีมีของฝาก อันนี้ขนมจากหัวใจเจ้าของหมอประแสงเอ้ยโอ้สตางค์ก็มีในเนี่ยเอาเนี่ยที่ตั้งใจเอามาเฮ้อเป็นอย่างอันแสงเอ้ยเอาเตอเอาเตอพี่ฟังเลยจะไปแล้วเนอะจะไปลืมนะเบอร์เนี่ย
แม่แม่ ตะกี้น้องหันนะ
อะยังลูก
เปิ้ลมาซื้อเสียงแม่แม่นกอ ครูที่โรงเรียนต้องบอกว่าการซื้อซิทธิ์ขายเสียงมันบ่ดีนะแม่คนที่เปิ้ลมาซื้อเสียงนะแสดงว่าเปิ้ลอาจจะเป็นคนบ่ดีนะแม่เขาเลือกเปิ้ลไปแล้วเปิ้ลอาจจะเป็นคนโกงก็ได้นะแม่จะไปเลือกเปิ้ลเนอร์
โอ้ยลูกสมละเป็นลูกแม่เนี่ยแม่บ่เอาลูกคนบ่ดีอ่ะแม่บ่ซื้อซีขายเสียงอย่างอันคนที่แม่จะเลือกต้องเป็นคนดีมีคุณธรรมคนทุจริตเนี่ยนะแม่บ่เอามาพัฒนาบ้านเฮาแน่นอนลูกโอ้ยเก่งแต่ลูกแม่นี่นะไปสมละเป็นลูกแม่ไปลูกไป
เยาวชนไทยไม่ทนต่อการทุจริต
NBT North ช่อง สิบเอ็ด ส่งเสริมการนำอัตลักษณ์พื้นถิ่นของไทย มาสร้างคุณค่าสร้างเศรษฐกิจไทย
ผ้าขาวม้าไทย ใส่ได้กู้โอกาส
ตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกาย สวมใส่สบาย สะท้อนความเป็นไทย
ประยุกต์ใจ๊ผ้าขาวม้านำมาแป๋งเป๋นของใจ๊ สวยงามน่าใจ๊
หาซื้อก็ง่าย ราคาบ่แปง แถมยังได้จ้วยผู้ผลิตในท้องถิ่นให้มีรายได้
เสื้อผ้าฝ้ายผ้าทอพื้นเมืองของเมืองเหนือก็งามนะเจ้า
บะเดี๋ยวนี้สินค้าของดีอัตลักษณ์ไทย ขึ้นห้างดังไก๋ไปแผวต่างแดนละเจ้า
คนไทยร่วมใจใช้สินค้าผลิตภัณฑ์เอกลักษณ์จากท้องถิ่นไทย สร้างรายได้ให้ชุมชน
วิ่งมาติดตามกันต่อคุณผู้ชมครับ นี่คือรายการข่าวดีประเทศไทยดิจิตอลทีวีหมายเลข สิบเอ็ด ครับ อู้ถึงเรื่องของโครงการป้าหมอไปหาประชาชนนะครับ เป็นหนึ่งโครงการของรัฐบาล ตีพี่น้องประชาชนเปิ้งใจขนาดสำหรับโครงการนี้ครับหนึ่งเลยแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องของการลดระยะเวลาตัวเหมือนกันครับ การไปหาหมอก็ใช้เวลากำเดียวนะครับ คนหนึ่งใช้เวลาบ่เมินเลยนะครับ ไปบ่พอครับลดค่าใช้จ่ายตัวเหมือนกันครับ และแน่นอนนะครับ เพิ่มโอกาสรอดชีวิตจากโรคร้ายก็คือโรคมะเร็งตัวนะครับ จะเป็นจะใดคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปพอจากคลิปนี้กันเลยครับ
ประชาชนชื่นชมโครงการปาหมอไปหาประชาชน ลดระยะเวลาลดค่าใช้จ่ายเข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้หลากหลายทำให้ผู้ป่วยได้เข้าสู่ระบบการรักษาอย่างรวดเร็ว เพิ่มโอกาสรอดชีวิตจากโรคมะเร็งนักยิ่งขึ้นเจ้าสำหรับโครงการปาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกระทรวงสาธารณสุขน้อมถวายความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยการจัดบริการหน่วยแพทย์เฉพาะทางเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยง รวมถึงการคัดกรองความเสี่ยงในโรคที่เป็นปัญหาสำคัญ สำหรับโครงการปาหมอไปหาพี่น้องประชาชน มีประชาชนนะเจ้าเข้ารับบริการแล้วกว่า ห้าแสน คน ซึ่งจัดในพื้นที่ ห้าสิบสาม จังหวัด รวมจำนวนทั้งสิ้นกว่า ห้าสิบเก้า ครั้งแต่กันเจ้า เบื้องต้นนี้มีประชาชนได้รับบริการรวมแล้วกว่า ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ ราย ในจำนวนนี้นะเจ้ามีการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งที่เป็นปัญหาสำคัญ โดยเฉพาะมะเร็งตับ มะเร็งเต้าน้ำดี มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งปากมดลูก รวมแล้วกว่า สองแสนสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง รายเจ้า มีการส่งต่อผู้ที่มีความเสี่ยงเข้ารับการตรวจทางหัตถการค้นหามะเร็งกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ รายเจ้า ทำให้ผู้ป่วยสามารถเข้าสู่ระบบของการรักษาได้อย่างรวดเร็ว เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตจากโรคมะเร็งนักยิ่งขึ้น ติดตามข่าวสารของโครงการดีๆของกระทรวงสาธารณสุข และนโยบายของทางรัฐบาลได้ที่ เรดิโอเจียงใหม่
อันนี้เป็นความพึงพอใจนะครับจากใจบริการนะครับโครงการป้าหมอไปหาประชาชนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการคัดกรองโรคมะเร็งครับถือว่าเป็นโรคร้ายขนาดเลยนะครับถ้าหากว่ามีการคัดกรองตั้งแต่อันล่วงหน้านะครับฮู้ว่าเริ่มต้นเป็นอาการแล้วการรักษามันก็จะง่ายและก็จะไวมากยิ่งขึ้นครับนี่ก็คือแห่งหนึ่งโครงการที่ถือว่าประสบความสำเร็จแต้ๆของรัฐบาลนะครับมาถึงแห่งหนึ่งอย่างคุณผู้ชมที่รัฐบาลเองพยายามตีจะหาทุกวิถีทางในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศไทยครับมีแห่งหนึ่งอย่างที่รัฐบาลมองว่าสามารถที่จะเยะฮือเม็ดเงินเนี่ยเข้ามาในบ้านเฮานักยิ่งขึ้นโดยการฮับเป็นเจ้าภาพนะครับในการจัดอีเวนต์ระดับโลกโดยคุณผู้ชมครับการจัดอีเวนต์ระดับโลกนะครับรัฐบาลมองว่ามีมีโอกาสนะครับที่จะฮือเม็ดเงินเนี่ยสะพัดเข้ามาจากอันประเทศต่างๆมายังบ้านเฮานักยิ่งขึ้นนะครับรายละเอียดนะครับในความภาคภูมิใจเตือนนี้ที่เฮาจะได้เป็นเจ้าภาพอีเวนต์ระดับโลกเป็นจะได้ไปพอได้จากคลิปนี้กันเลยครับ
ไทยเตรียมโกยรายได้เข้าประเทศค่ะจัดเต็มอีเวนต์ใหญ่ระดับโลกในเดือนพฤษภาคม งานแรกสมาคมการค้าตลาดกลางค้าส่งเกษตรโลกค่ะ เขาจะจัดงานประชุมประจำปี ดับเบิลยู ยู ดับเบิลยู เอ็ม Bangkok สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ย่อมาจาก World Union of Wholesale Market ค่ะ และงานที่ สอง ก็คือ ดี จี ที สองพันยี่สิบสี่ Digital Momentum for the Future งานแรกของ ดับเบิลยู ยู ดับเบิลยู เอ็ม ค่ะ เป็นการจัดครั้งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเลือกไทยเป็นสถานที่จัดประชุมนะคะ จัดประชุมตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะ ก็จะมีผู้คนในแวดวงตลาดค้าส่ง ผลผลิตทางการเกษตรและอาหารสดจากทั่วโลกกว่า สามร้อย คนเข้าร่วมประชุมค่ะ อีกหนึ่งงานใครชอบเทคโนโลยีต้องไปค่ะ งาน ดี จี ที งานนี้จัดโดย เอ็ด ด้า หรือสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เขาจัดงาน สอง วัน ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤษภาคมที่พารากอนฮอลล์นะคะ เป็นการรวมนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ แล้วก็มีการจับคู่ทางธุรกิจเกี่ยวกับบริษัททางเทคโนโลยีด้วย ซึ่งเป็นการร่วมกันจัดงานของทั้งภาครัฐและเอกชนองค์กรชั้นนำต่างๆ ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยงานนะคะ ใครสนใจก็สามารถเข้าร่วมงานได้ฟรีค่ะงานที่พลาดไม่ได้ก็คือการประชุม FIFA Congress ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ค่ะ เขาจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะคะ งานนี้จะมีผู้นำเกี่ยวกับฟุตบอลที่เป็นสมาชิกฟีฟ่า สองร้อยสิบเอ็ด ประเทศมาเข้าร่วมประชุมที่ไทยนะคะ แล้วก็รวมถึงแชมป์โลกที่เป็นตำนานต่างๆ ก็จะมาร่วมประชุมด้วยเช่นเดียวกันในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ แล้วถามว่าจัดบิ๊กอีเวนต์แบบนี้คนไทยได้อะไรในทางตรงนะคะ ก็จะมีผู้คนเดินทางเข้ามาประชุมในประเทศไทย แน่นอนว่าเกิดเป็นเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศอยู่แล้ว ส่วนในด้านอื่นๆค่ะ เขามีการประชุมทั้งด้านเกษตร ด้านเทคโนโลยี แล้วก็ด้านการกีฬาเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดเป็นองค์ความรู้สามารถนำไปพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆ ของประเทศไทยได้ยังไงล่ะคะ ไทยเตรียมโกยรายได้เข้าประเทศค่ะ
เห็นจีแล้วคุณผู้ชมครับแน่นอนนะครับเม็ดเงินสะพัดอย่างหนักเลยนะครับเพราะว่าบรรจากามาร่วมงานหรือว่ามาจัดงานอย่างเดียวครับพอหลังเสร็จสิ้นการจัดงานแล้วนักนักธุรกิจต่างๆหรือว่าคนที่มาจัดงานหรือมาร่วมประชุมเตือนเนี่ยเปิ่นก็ต้องออกมาใจจ่ายออกมาแอลออกมากินมาใจต่างๆนั่นหมายความว่าเม็ดเงินก็จะสะพัดอย่างแน่นอนเลยนะครับรวมไปถึงเรื่องของการจัดงานที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์คุณผู้ชมย้ำแหมกำไผ่ที่สนใจจะร่วมงานนี้นะครับก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี ที ดอท คอม นะครับก็จะเป็นการจัดงานที่รวบรวมด้านของอิเล็กทรอนิกส์ใครที่สนใจด้านนี้บ่ควรพลาดเป็นอันขาดเลยนะครับนั่นก็คือถือว่าเป็นแหมหนึ่งสิ่งหนึ่งเรื่องนะครับตีนายกรัฐบาลเองพร้อมจะส่งเสริมและก็สนับสนุนให้เม็ดเงินสะพัดในประเทศไทยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีครับพูดถึงกาใจจ่ายคุณผู้ชมครับกาน้ำมันกาไฟกาก๊าซหุงต้มต่างๆล่าสุดครับมติครม.เปิ่นเคราะห์แล้วเปิ่นเปิดไฟเขียวแล้วฮือนะครับสำหรับการสามมาตรการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับพี่น้องประชาชนครับแต่หลายๆคนก็ถามว่าเปิ่นตึงราคาได้นักกอและเปิ่นมีเงื่อนไขอันอย่างพอคลิปนี้มีคำตอบเลยครับ
มาแล้วค่ะสำหรับ สาม มาตรการที่จะมาช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการตรึงราคาน้ำมันดีเซล การตรึงราคาขายปลีก แอล พี จี และการลดค่าไฟค่ะ สำหรับการตรึงราคาน้ำมันดีเซลจะอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร และดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน ไปจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในส่วนของการตรึงราคาขายปลีก แอล พี จี จะอยู่ในระดับ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถังขนาด สิบห้า กิโลกรัม ซึ่งจะดำเนินการระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และมาตรการสุดท้ายคือการลดค่าไฟ สิบเก้า บาท ห้า สตางค์ ซึ่งหมายความว่าจาก สี่ บาท สิบแปด สตางค์ จะเหลือ สาม บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย แต่จะต้องเป็นบ้านที่ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนค่ะ ดำเนินการด้วยกัน สี่ เดือนนะคะ ตั้งแต่พฤษภาคมไปจนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทั้ง สาม มาตรการเป็นเพียงมาตรการระยะสั้นเท่านั้นค่ะ ทางคณะรัฐมนตรียังมีการเตรียมหรือระบบราคาด้านพลังงานใหม่ภายในปีนี้ ซึ่งจะเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวให้กับทุกคนอีกด้วยค่ะ
ไผ่ตีใจน้ำมันดีเซลลดเติมดีเซลคุณผู้ชมครับสามสิบบาทต่อลิตรนะครับก็ตั้งแต่พฤษภาคมมิถุนายนนะครับจนถึงกรกฎาคมนี้กันยังแควนน้อยเนาะลิตรละสามสิบบาทก็ก็โอเคอยู่นะครับแต่ขณะเดียวกันเขาเองก็ต้องประหยัดเหมือนกันส่วนเรื่องกาไฟย่ำกันแหมกำนะครับว่าต้องบ่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนนะแต่อันเนี้ยก็จะยาวไปจนถึงเดือนสิงหาคมกันเลยนะครับส่วนก๊าซหุงต้มก็จะเหลืออยู่ที่สี่ร้อยปลายต่อถังตกอยู่สี่ร้อยยี่สิบสามบาทต่อถังก็ถือว่าเป็นราคาพิเศษเหมือนกันสำหรับไผ่ตีโดยเฉพาะร้านอาหารตามสั่งอ้อผมว่าคงจะเปิ้งใจและก็ถูกใจสำหรับมาตรการนี้อย่างแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นแห่งหนึ่งข่าวดีจากรัฐบาลนะครับที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานครับเฮามาปิดท้ายกันครับคลิปนี้คุณผู้ชมครับเรื่องของการเตือนภัยมิจฉาชีพสวมรอยแอบอ้างเป็นบุคคลอื่นอันนี้ต้องพอกอยให้ดีนะครับจะเป็นจะได้ไปพอจากคลิปนี้กันเลยครับ
โอ้โห
เฮ้ย ทำไร ยิ้มหวาน ยิ้มหวานมีความรักมีความรักว่ะเฮ้
ใช่พี่ผมมีแฟนแล้วเว้ย
ย เฮ้ย ขนลุกจริงปะเนี่ย เฮ้ย
Yeah
พี่รู้จักป่ะ พี่รู้จักป่ะ
ไม่มีทางเขาเป็นชาวต่างชาติ
โอ้ go enter
เออ
เฮ้ย ไปเจอกันได้ไง
แอปนั่นแหละแอปหาคู่อะ
อ๋อ ปัดซ้ายปัดขวา
สวัสดีครับเอ้ยผมให้เขาฝึกพูดค้าขาด้วย
เอ้ ย แล้วเป็นไง คุยกันนานยัง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะพี่อืมเขาหัดเรียนภาษาไทยเพื่อพิมพ์มาคุยกับผมเลยนะ
อาทิตย์กว่าเองเหรอ เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริงเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะบินมาหาผมพรุ่งนี้ละ
หรอ
เออ
เคยวิดีโอคอลหากันไหม
ไม่เลยนะพี่ก็เหมือนแบบเหมือนเวลา time zone มันไม่ตรงกันปะคนละประเทศ
เกาหลีใต้นะ time zone ไม่ตรงมันห่างสองชั่วโมงเอง
ในอย่างเราอะทำงาน
อืม
เขาอะจะต้องนอนแล้ว
แปลกๆดูนะ เออมึงโดนเขาหลอกปะเนี่ย ไหนไหนไปรูปมาดูดิ
ไม่อาจจะเป็นอาจจะเป็นนี่ก็ได้
เอารูปเขามาด
เวลาเวลาทำงานไม่ตรงกันไงคนนี้พี่
ู คนเนี้ยนะ
เออใช่
คุยกับคนนี้เหรอ
ใช่น่ารักวะ
สวย
เฮ้ยธรรมดา
แต่เขาเป็นดาราเกาหลี
ดาราอะไร
ดาราเกาหลีเนี่ย ดาราเกาหลี
ดาราเกาหลีคนไหน
ก็ดาราเกาหลีไง
ชื่ออะไรอะ
Nobody nobody but you เนี่ยเคยปะมีคนนี้เลย
<laughs>
<laughs> มิดมิดแล้ว
มีอะไร
มิจฉาชีพไง แล้วนี่โอนตังค์ไปให้เขาบ้างไหม
ก็เขาบอกว่าเขาจะมาไทยผมก็เลยเอาตังค์ให้เขาไปแล้วเออนิดหน่อย
<laughs> ไป เก็บของ
ไปไปไหนอะไปเกาหลี
ไป ไม่ได้ไปเกาหลีไปหาตำรวจ ไปแจ้งความ
โอ้ยเครียดอีกแล้วเออเครียด
ไป โอ้ตายตายตาย เวรกรรม
นะคุณผู้ชมสำหรับ Facebook ปลอมนะครับสังเกตง่ายๆแหมอย่างหนึ่งสำหรับไผ่ตีปะนะครับแล้วเป็น Facebook ปลอมก็คือ Facebook ปลอมเนี่ยแทบจะบ่มีไผ่คอมเมนต์เลยอันเนี้ยของปลอมนะครับปกติเฮาโพสต์อะไรอย่างก็แล้วแต่มันต้องมีคนมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมันก็แต่ของปลอมคนกดไลค์ก็แทบจะบ่มีคนคอมเมนต์บ่มีเลยสันนิษฐานไปเลยว่าอันเนี้ยคือของปลอมอย่างแน่นอนนะครับด้วยความห่วงใยจากรายการข่าวดีประเทศไทยวันนี้เวลาเสี่ยงให้แล้วนะครับเฮาจะปะกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี่ดิจิตอลทีวีหมายเลขสิบเอ็ดสำหรับวันนี้ผมเอกนรินทร์ใจมโนพร้อมกับทีมงานขอลาไปก่อนแล้วปะกันใหม่สวัสดีครับ